Bonjour สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาเดินเล่นที่สวนสาธารณะประจำเมืองวิชีนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นช่วงล็อกดาวน์ของฝรั่งเศสนะคะ ถ้าเราจะไปไหนมาไหนนะคะ เราจะต้องมีเอกสารติดตัวนะคะ อย่างเอกสารอันนี้ค่ะ ก็คือเอกสารเพื่อที่จะโชว์ให้ตำรวจดูนะคะว่าเราอะไปทำอะไรที่ไหน แล้วก็แจ้งที่อยู่เราให้ชัดเจนนะคะ เขียนปลายทาง เขียนระยะเวลาที่เราจะออกไปให้ชัดเจนค่ะ เพื่อที่ว่าเขาตรวจแล้วเราจะได้โชว์ให้เขาดูนะคะ อันนี้ก็คือหลังเลิกเรียนนะคะ ก็เลยเดิน มาเดินเล่นที่สวนนะคะ ก่อนที่รถเมล์จะมานะคะ ก็เลยมาเดินเล่นก่อนค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงใบไม้ร่วงอะค่ะ ใบไม้ก็จะร่วงเต็มพื้นไปหมดเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ช่วงล็อกดาวน์คนก็จะไม่มีเลยค่ะ และในส่วนของเขานะคะ ก็จะมีช็อปขายของเล็กๆแบบนี้ค่ะ เป็นจุดๆตามสวนนะคะ ก็จะมีเป็นช็อปเล็กๆค่ะ แต่มันปิดนะคะช่วงนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรนะคะ ใบไม้ที่ร่วงเยอะๆแบบนี้ที่เราเห็นนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เทศบาลมาเก็บนะคะ ค่ะ ก็พาเพื่อนๆเดินจนรอบสวนแล้วนะคะ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วล่ะค่ะ ถึงเวลารถมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ